อ่าคุณครูปอนครับ ข้อนี้คุณครูสุดสวยไม่อยู่นะครับ วันนี้ แล้วก็ไม่มีการเติมน้องเติมน้ำอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่มีครูแป๊บครับวันนี้อ่ะตัวละครเอกของเราครับ ไม่ใช่ตัวละครลับที่ไหน <laughs> มาเรามาดูกันข้อนี้อุ้ยยอดติวของผมขึ้นไปแล้วประมาณสัก สองแสนหก ครับวันนี้ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ขอบพระคุณมาก สองแสนหก ที่อยู่ด้วยกันตอนนี้ ผมผมว่าเราเปลี่ยนจากการไลฟ์วันวันวันศุกร์มาไลฟ์วันเสาร์ดีกว่านะ <laughs> เนาะคุณครูเนาะไลฟ์จากวันศุกร์มาเป็นวันเสาร์ดีกว่า เพราะว่าคุณครูวันศุกร์คุณครูอาจจะไปดิ้งแดงรัง speak spoke spoken อะไรอยู่ก็ไม่รู้แหละเนาะพูดพื้นใครอยู่ก็ไม่รู้ อาจจะทำให้คุณครูหลาย ๆ ท่านไม่ได้มีเวลามาเจอกันในช่วงวันศุกร์หรือเปล่านะครับ เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าไลฟ์แล้วมีคนดูเยอะ เอ๊ะไม่มั่นใจหรือว่ามันใกล้จะสอบหรือเปล่า <laughs> อ่ะผมก็คิดไปอีกแหละนะครับอ่ะข้อนี้คุณครูครับมาดูกันเขาบอกว่า ครูแป๊บครับซื้อนมปริมาตร ศูนย์จุดห้า ลิตรมา สาม ขวดครับ ถ้าแบ่งนมที่ซื้อมานะครับให้เด็กจำนวน ห้า คน คุณครูครับเด็กในที่นี้ไม่ใช่เด็กอายุที่ต่ำกว่า สิบสอง ปีนะฮะ เด็กในที่นี้เป็นเด็กในสังกัดผมเอง <laughs> อ่ะเป็นเด็กที่อายุ สิบสี่ ขึ้นไป ไม่เอาดีกว่า เอาสัก สิบห้า ดีกว่านะ เดี๋ยวจะว่าพรากผู้เยาว์จนเกินไป <laughs> อ่ะโอเค คุณครูครับพูดหยอกเล่นๆเฉยๆนะอ่ะผมมีเด็กในสังกัด ห้า คนนะครับ ซื้อนมมาแล้วก็ต้องเอามาแบ่งให้เด็กๆกินกันอ่าเป็นเรื่องธรรมดานะคุณครูครับ ต้องถามคุณครูในที่นี้สมาชิกผมมีเด็กอยู่ในสังกัดเยอะหรือเปล่า <laughs> อ่าโอเค คุณครูคิดยังไงข้อนี้ครับ เรามาค่อยๆกันมาค่อยมาค่อยๆดูกันนะ เขาบอกว่าแบ่งนมนะครับ ให้เด็กจำนวนห้าคน ดื่มคนละเท่าๆกันอ่าบอกว่าจงหาว่าเด็กแต่ละคนนั้นจะได้ดื่มนมคนละกี่ กี่มิลลิลิตรอ่าท่านเลขาของผมตอบมาแล้วว่างองู คุณครูนันทวัฒน์ตอบมาแล้วคุณครูพิษสวัสดีนะครับ คุณครูแพรพิมลก็ตอบกันเข้ามาอย่างสวยงามด้วย คุณครู คุณครูแนทใช่ไหมครับ คุณครูแนททัน อ่าชันชบอ่า ชันทวัฒน์หรือเปล่า ถ้ายังไงอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับคุณครูครับอ่าสวัสดีครับ มาแล้วครับ คุณครูวิภาวันด้วยอ่ายินดีต้อนรับทุกทุกคนเอา ศูนย์จุดสาม หารอ่าเรียบร้อยตอบ สามร้อย กันเข้ามา อื้ออึงคนึงมี่กันเลยทีเดียวเชียวอ่ะขอบพระคุณคุณครูทุกท่านครับ ข้อนี้คุณครูมาดูกันก่อน ข้อนี้ step ของเราก็ต้องมาคิดปริมาตรก่อนเนาะผมค่อยๆไปทีละ step นะ อันดับแรกคิดปริมาตรทั้งหมด อ่าโอเคนะครับ คิดปริมาตรทั้งหมด ปริมาตรทั้งหมดของเราก็คือเราเอา ศูนย์จุดห้า ลิตรมาคูณกับเลขสาม เพราะว่า สาม คือใครสาม คือ สาม ขวดที่ผมซื้อเข้าซื้อเข้ามา อ่าโอเคไหมครับ ซึ่งตรงนี้ ศูนย์จุดห้า คูณ สาม คุณครูจะได้ว่าตัวนี้คือ หนึ่งจุดห้า หน่วยยังเป็นลิตรอยู่ ถูกต้องไหมครับคุณครูครับอ่าปริมาตร ศูนย์จุดห้า คูณ สาม ขวดก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า ลิตรนั่นเอง ต่อไปผมเอามาแบ่งให้กับเด็ก ห้า คนคุณครูครับ การเอามาแบ่งเนาะสมัยที่เราเรียนตอนอนุบาลสองเนี่ยคุณครูก็จะชอบบอกว่าถ้าเด็กๆเอามาแบ่งนะ แนวทางนี้ก็จะเป็นเรื่องของอะไรครับ แบ่งให้เด็กห้าคนก็ต้องเป็นเรื่องของการหารนั่นเองอ่าแบ่งให้เด็กห้าคน แปลว่าคุณครูก็จะต้องเอา หนึ่งจุดห้า ลิตรมาหารด้วยเลขห้า ถูกต้องไหมครับ หนึ่งจุดห้า ตั้งหารแล้วเอาห้ามาหารปุ๊บคุณครูจะได้คำตอบก็คือ ศูนย์จุดสาม หน่วยยังเป็นลิตรอยู่ อ่าชัดไหมคุณครูครับแปลว่าคนหนึ่งจะได้ดื่มคนละ ศูนย์จุดสาม ลิตรแต่เนื่องจากข้อนี้โจทย์ไม่ได้โจทย์ไม่ได้บอกให้เราหาในหน่วยของลิตรใช่ไหมครับแต่ว่าโจทย์ให้เราคิดเป็นหน่วยมิลลิลิตรงั้นคุณครูก็ต้องมารู้หรือต้องมาเทียบนิดนึงก่อนว่าหนึ่งลิตรใช่ไหมครับอ่าสุดยอดยืนหนึ่ง <laughs> สุดยอดยืนหนึ่งคุณครูนันทวัฒน์คุณครูปอนแอบเซลอยู่หรือเปล่าฮะ คุณครูปอนแอบเซลอยู่นะครับคุณครูน่าจะใช้การคูณแทนการหารประมาณนี้ไหมคุณครูปอนอาจจะพูดประมาณนี้นะครับหนึ่งลิตรอ่าหนึ่งลิตรนะครับมันเท่ากับ หนึ่งพัน อะไรครับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เอ็ม แอล ใช่ไหมถ้าเป็นตัวย่อน่าจะเป็น เอ็ม แอล หรือจริงๆคำว่ามิลลิลิตรเราสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้ครับคุณครูครับอีกหน่วยหนึ่งที่มันมีลักษณะหรือคำพูดที่มันเหมือนกันก็คือลูกบาศก์อะไรครับรอบอลูกบาศก์เซนติเมตรหรือเปล่า เนาะใช่ไหมครับถ้ามองเป็นปริมาตรเซนติเมตรก็จะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรก็คือหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมอ่ะประมาณนี้นะครับดังนั้นข้อนี้ เราได้ ศูนย์จุดสาม ดังนั้นเอา ศูนย์จุดสาม นะครับมาคูณกับ หนึ่งพัน คุณครูก็จะได้คำตอบออกมาเป็น สามร้อย หน่วยเป็นอะไรครับมิลลิ มิลลิลิตรนั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ครับอยู่ใน choice ข้ององูตามที่คุณครูทุกท่านได้ตอบมาแล้วโอเคนะครับ อ่ะ